สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แชร์เทคนิคนะครับ การออกไม้ scalp ในรูปแบบฉบับของบังยับนะครับผมในไลฟ์เนาะ ไปดูกันนะครับผม อย่างที่หนึ่งนะครับ รูปแบบการออกไม้ของผมเนี่ยคือการที่เราต้องดูก่อนว่า เงิน balance ของเรามีเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าผมมีเงิน balance อยู่ในพอร์ตอยู่ที่ประมาณ 300 US นะครับผมก็จะคำนวณว่าอ่ะไม้ที่ 1 ผมอยากจะออกอยู่ที่ประมาณ 30%ของไม้ปกติที่ผมออก ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของไม้ปกติที่ผมออก ผมอาจจะออกประมาณ 0.1 นะครับผมซึ่ง 0.1 เนี่ยขยับ 100 จุดเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับก็จะบวก 10 เหรียญแล้วใช่ไหมครับเนาะซึ่งไม้แรกเวลาพวกผมให้โซนเนี่ยพวกผมจะให้โซนกว้างนิดนึงอาทิเช่น อาจจะเป็น 00 ถึง 04 นะครับผมสมมติว่าเป็น 00 ถึง 04 เท่ากับมีเท่าไหร่ 00 01 02 03 แล้วก็ 04 นะครับเมื่อออเดอร์ลงมาแตะ 04 ปุ๊บ เราจะออกอยู่ที่ประมาณ 30%ของไม้ที่เราเคยออกปกติ คือเท่าไหร่ เราออก 100%คือ 0.1 นะครับผม 30%คือ 0.03 นะครับเท่ากับว่าตรงที่ราคา 04 เราจะออก 0.031 ไม้นะครับ เหมือนกันครับ scalp ฟ้าเก็บคือ 300 จุดเก็บนะครับ แต่ในเมื่อกรณีที่เราให้โซนกว้างขนาดนั้น แสดงว่าเรารู้แล้วสภาวะตลาดช่วงนี้มันอาจจะมีการสวิงของราคาค่อนข้างเยอะ เราเลยให้โซนกว้างนะครับ ตรงนี้ถ้าสมมติว่ามาถึง 04 เราออก 003 พอมาถึง 03 เราออก 003 อีกไม้หนึ่งเท่ากับว่าเราออก 30%ทั้ง 2 ไม้ เวลามันขึ้นไป ถ้าเราเอาชัวร์คืออะไร สมมติว่าไม้ 04 เราต้อง TP 07 แต่ถ้ามันลงมาถึง 06 ถ้ามันลงมาถึง 06 ด้วย เท่ากับว่าเราได้ไม้ 03 กับ 04 คราวนี้เราจะ TP 300 จากราคาไม้ล่าง คือ 03 ขึ้นไป 06 TP เท่ากับว่าเราได้ TP ทั้ง 2 ไม้ ซึ่งเราก็ได้ลำไยที่เยอะขึ้นนะครับผมแล้วถามว่าถ้าสมมติว่ามันลงมาอีกล่ะพอมันลงมาอีกเสร็จปุ๊บเนี่ย คราวนี้เราก็ต้องออกไม้ที่หนักขึ้น ก็คือเท่าไหร่ 0031 0032 คราวนี้พอลงมาราคา 02 เราอาจจะออกอยู่ที่ประมาณ 50%ของไม้ปกติที่เราออกคือ 0.05 ถูกไหมครับ พอมันลงมาเสร็จปุ๊บในราคาที่เท่าไหร่แล้ว 02 ติดปุ๊บจังหวะมันเด้งขึ้น ตอนแรกเราไม้ 03 เรา TP เท่าไหร่ 06 ใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้ามันลงมาติด 02 เรา TP เท่าไหร่ เราเอาแค่ 300 เรา TP แค่ 05 ทำแบบนี้ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้คือข้อดีคือแน่นอนว่าโอกาสที่คุณจะแพ้จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเวลาที่เขาลงมาลงมาลงมา สมมติว่าลงมา 01 แล้วเราจะออกเท่าไหร่อีก 0.05 อีกไม้หนึ่งแล้วถ้ามันลงมา 00 ล่ะไม้แรกที่เราออกอ่ะมันคือเท่าไหร่เราต้องออก 100%ถ้ากับว่ารวมทั้งหมดเนี่ย 00 01 02 03 04 มีทั้งหมด 5 ไม้ 0.26 ซึ่ง 0.26 อ่ะบวกกับ balance ที่เรามีทั้ง 300 แน่นอนว่าเราสามารถทนตรงนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 1,000 จุดถูกไหมครับเท่ากับว่าเราจะเสียทั้งหมด 260 เหรียญแต่ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนทน 1,000 จุด ผมขอ SL แค่ 300 จากไม้ล่างสุด เข้าใจปะพอจากไม้ล่างสุดแน่นอนแล้ว00 ถ้าเราจะ SL เรา SL เท่าไหร่ 97 เผื่อ spread เท่าไหร่แล้วแต่ นะครับ แต่เวลาเราแพ้เราแพ้แค่นั้น เราแพ้ชุดนั้นชุดเดียว ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเวลาเราได้ขึ้นมาล่ะ ถ้าสมมติว่าเราได้ครบเต็มไม้ แล้วจังหวะมันสะบัดขึ้นไปพอดี หรือถ้าสมมติว่ามันอยู่ที่00อ่ะถ้าสมมติว่ามัน00แล้วบอกให้เก็บ300เท่ากับว่าเราเก็บขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ราคา 03 แต่ว่าเรามีไม้แรก 04 ไม่เป็นไรทุกคนเก็บรวบได้เลย ยังไงกำไรก็บวก บวกแน่ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม้ล่างเราบวกเท่าไหร่30 เหรียญ ไม้นี้บวกเท่าไหร่10 เหรียญ ไม้นี้บวก 5 เหรียญ และไม้นี้อาจจะบวกหรือเท่าทุน แน่นอนว่าคุณได้ตรงนี้เต็มๆ และสภาวะตลาดช่วงนี้ ผมคิดว่า scalp นี่คือที่สุดแล้วนะครับผม ซึ่งเอาง่ายๆคือแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะ ไม่ผิดไม่ถูกคือเราอาจจะ run trend ก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าชุดนั้นไม่เป็นชุดที่ เอ้ย เป็นจุด price action หรือจุดกลับตัวพอดีเนี่ย เราอาจจะเอาชุดนั้นถือยาวได้เท่ากับว่าเราอาจจะเก็บไม้บน แล้วก็ถือแค่2ไม้ล่าง หรือถือไม้ล่างไม้เดียวไว้ run trend ได้ด้วยนะครับเนาะอันนี้เราก็พูดแต่ข้อดีใช่ไหมถามว่าข้อเสียมีไหมมีแน่นอน 100%คืออะไร การที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้คืออะไร การที่เราไม่ยอม cut ไม่มีแผนในตัวเอง ซึ่งแน่นอนถ้าเราออกไม้ครบแล้วเนี่ย แล้วถ้าสมมติว่าเรา300เราไม่ SL จริง ๆ นะครับ แล้วถ้ามันลงมาเราคิดว่ามันจะต้องขึ้นแหละ แล้วถ้าจังหวะมันกระชากลงมาจริงๆล่ะ หมดพอร์ตครับทุกคน หมดพอร์ต ซึ่งแน่นอนแล้วว่ามันไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูกวิธีของผมที่ผมเอามาแชร์ มันก็อาจจะไม่ได้ดี100%หรือมันอาจจะดีสำหรับใครบางคน แต่สำหรับตัวผมผมคิดว่าเอ้ยมันค่อนข้างดี แล้วก็ผมก็พาทุกคนเทรดอยู่ทุกวันนะครับ ตั้งแต่ช่วง5โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนจันทร์ถึงศุกร์ในช่อง Go Higher โค้ชเป่าบังยับนะครับผมเนาะก็นี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ อยู่ที่ว่า ทุกคนจะเอาไปใช้หรือเปล่า จงหาท่าเทรดของตัวเอง จงหา community ที่เทรดกับตัวเองแล้วสบายใจ และทุกคนจะไม่มีความเครียดอยู่ในตลาดนี้จะมีความเครียดน้อยมากจริงๆ เพราะว่าเรามีเพื่อนเทรดนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะมาอยู่กับพวกเรายินดียินดีมากๆเลยนะครับผมไม่ได้อยากจะแบบว่าให้เพื่อนๆมา อยู่แล้วต้องมาเทรดตามเราเสมอไม่ต้องเราแค่อยากได้ community ที่เราสามารถแชร์ความรู้กันได้ แชร์โซนกันได้นะครับผมเนาะอยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็แล้วเจอกันแล้วกันนะครับ ในช่องGo Higher บังยับและโค้ชเป่าหรือโค้ชเป่าและบังยับลองเข้าไปดูเดี๋ยวให้น้องทิ้งเอาไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งในนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ พวกเรา Go Higher นะครับ แล้วเจอกันผมบังยับ ปุ่ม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 ไป